ดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับมื้อนี้พามาชม เหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นหนึ่งครับ หลวงพ่อเงินรุ่นหนึ่ง แต่ว่ากับ การเรียนก็ จำกัดนะครับบางคนก็ว่าแท้บางคนก็ว่าบ่มีบ่แท้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับชอบไผชอบมันนะครับ อันนี้ก็เอามาให้รับชมเพื่อความบันเทิงเด้อครับ เอามาให้รับชมเพื่อความบันเทิง เอามาให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ เห็นเหรียญสวยครับเหรียญสวยก็เลย บูชามานะครับ ก็เลยซื้อมาหรือเช่ามานะครับ ก็บ่ได้แพงครับบ่ได้แพง บ่ได้แพงองค์ละห้าสิบบาทครับบ่ได้แพงครับ ชอบ ก็เลย บูชาก็เลยซื้อมานะครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่แวะเข้ามารับชม กับมีอยู่อัน สององค์ครับ องค์นี้ใส่กรอบแล้วครับใส่กรอบ อันนี้ก็เอาขึ้นข้อนะครับผมเอาขึ้นข้อ เพิ่นว่าบ่แท้ก็เรื่องของเพิ่นนะครับมากกับนิมนต์ขึ้นข้อคือเก่าแล้วครับ อย่างเพิ่นว่าถ้าศรัทธาอิหยังก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับแม่นสิของบ่แท้ก็ศักดิ์สิทธิ์ครับถ้าเฮาศรัทธา อันนี้ก็ซื้อมาบ่แพงครับองค์ละสามสิบห้าบาท อันนี้เพิ่งซื้อมาบางเร็วๆนี่นะครับซื้อมาบางเร็วๆอยู่ที่ตลาด เขาขาย สามองค์ร้อยนะครับสามองค์ร้อยบ่ได้แพงนะครับบ่ได้แพงบ่ได้แพง แต่ใจรักครับแต่มักครับผมมัก รุ่นหนึ่งหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อครับที่แวะเข้ามารับชม อันนี้ก็เป็นเหรียญสวยครับเหรียญสวยก็เลยเก็บไว้บูชาครับเก็บไว้บูชา เก็บไว้บูชานะครับ อยู่ที่คลังก็เขียนว่ารุ่นหนึ่งหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับหลวงพ่อเงิน ตามนี้แล้วนะครับตาม ตามในเนื้อหา เหรียญสวยบนขอบคางก็ ร้อยตะไบเฮ็ดทำได้สวยงามครับเหรียญก็มีความหนา หนา พอสมควรนะครับ รุ่นนี้มันก็ใส่ใส่กรอบมาแล้วครับก็เลย นิมนต์ขึ้นข้อครับนิมนต์ขึ้นคอ อันนี้ก็เอามาให้รับชมเพื่อความบันเทิงเด้อครับ ชมเพื่อความบันเทิงชอบก็สชอบก็สะสมไม่ชอบก็ ไม่สะสมนะครับพร้อมกันราคาบ่แพงครับราคาบ่แพง ถ้าไปตลาดเจอก็ เอาประจำครับก็ซื้อกับบูชามาประจำนะครับก็ซื้อก็ได้ครับ ก็ซื้อทุกครั้งนะครับที่เจอนะครับที่ไปตลาด ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดี ปีใหม่สงกรานต์นะครับ ปีใหม่ไทยสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ สงกรานต์ สงกรานต์ปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ